สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ YouTube ช่อง Dear Dump and Truck นะครับ วันนี้นะครับกับบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ จะพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ มาชม Hino Victor นะครับ FM1A นะครับ 344 แรงม้า ตัวนี้เป็น รถพ่วงนะครับ 22 ล้อนะครับ สวยๆ เลยครับคันนี้ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัว 62 นะครับท่านผู้ชมครับ กระจังหน้าเลดนะครับ กันชนเลดเลดทั้งหมดเลยครับ ข้างหน้า สวยมากนะครับคันนี้ดูครับ ดูครับ อันนี้เป็นตาสัญลักษณ์ฮิโน่นะครับ เงาตาแตกเลยครับท่านผู้ชมครับ ดูครับ กันชน สวยนะครับคันนี้ เสริมชายล่างมาอีกครับ ไปชมกันใกล้ๆนะครับ ดูครับ โอ้โห เห็นคนถ่ายเลยครับท่านผู้ชมครับดูครับ ผมก็เพิ่งเลิกจากไร่นะครับ งานไร่ ช่วงนี้ ต้องกลับมาอยู่บ้านนะครับ เดี๋ยววันจันทร์วันอังคารก็กลับไปทำงานแล้วครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้เป็น ชุบเลสนะครับ สแตนเลสของแท้ครับนี่ ตัวนี้ก็เป็น ข้างเลสนะครับ แก้มเลสเขาเรียกแก้มเลสนะครับ ตัวนี้ ดูเลยครับ ตัวนี้เป็นดุม10น็อตนะครับ นี่ครับ รถต่อมาจากอู่นี้นะครับ SSV Truck นะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนของโคราชเรา ตัวนี้ก็เป็น ถังไฮดรอลิกนะครับ แล้วก็เป็น สองเพลานะครับ หม้อลม2ชั้นนะครับท่านผู้ชมครับตัวนี้ สวยนะครับ ติดอย่างเดียวครับ ไม่ได้ล้าง ดูครับดูลายเขาครับ สามก๊กนะครับ เป็นรูปสามก๊กนะครับ ตัวแม่ท้ายไม่มีอะไรนะครับ ตัวลูกก็เป็น10น็อตนะครับ ตัวนี้ เป็นยางเรเดียนนะครับ พวกนี้ไม่มียางในนะครับ เดี๋ยวเรามาชมบ้านท้ายนะครับ สวยนะครับบ้านท้าย ดูครับ สไตล์เรียบๆนะครับ มาชมครับ ไฟเป็นไฟ LED นะครับตัวนี้ ชอบครับผมชอบนะครับ รถแต่งเรียบๆอันนี้ก็เป็นเลสนะครับ สวยนะครับ ดูครับ ดูครับเขาทำบังฝุ่นหลังได้สวยนะครับดูครับ เขาตีตรงมาเลยครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ โอ้โหสวยมากครับ สวยสุดในร้านแล้วครับคันนี้ครับ Hino Victor 500ดูครับภาพเต็มครับ สวยครับสวย ก่อนจบคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube ช่อง Dear Dump and Truck ด้วยนะครับ สวัสดีครับ